สวัสดีพี่น้องจ้า โอ้ย เสียงกะบ่มีพี่น้องเอ้ย มื้อวานสาวหน้าลาวบ่อยู่บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง ไปเต้นหน้าฮ้านบันเซแข่งเรือประจำปี บันเซก็ตำบลเชียงเพ็งนี่ล่ะพี่น้องจ้า สาวหน้าลาวไปกรีดกราดอยู่หน้าฮ้านเสียงก็บ่มี มื้อนี้สิซดร้อนๆมื้อนี้สาวหน้าลาวนั่นมาผู้เดียว สาวกิ๊บเพิ่นไปธุระพี่น้องจ๋ามื้ออื่นก็จั่งพบจั่งพ้อเพิ่นมื้อนี้สาวหน้าลาวสิมาต้มกบซดร้อนๆผู้เดียวพี่น้อง <laughs> สาวกิ๊บบ่อยู่ ต้มกบสามโตวได้กบมาสามโตวซดร้อนๆตัวเจ็บคอค้างน้ำไว้อะละก็สิใส่เครื่องต้มยำของเฮาอะละใบบักกูดข่ากระเทียมบักพริก เครื่องต้มยำล่ะพี่น้องจ๋าอืมน้ำก็เดือดแน่ละล่ะ อันสาวน่ะเล่าใส่บักขามเปียกนำเพราะว่าสิเฮ็ดอันส้มบักขามนะ บางคนก็สิมักส้มบักนาว เออส้มบักขามหรือส้มหน่วยดิบมันก็ได้ส้มบักขามนี่เอาหน่วยดิบมันทุบๆๆใส่หรือว่า อันสิใส่ใบบักขามอ่อนก็ได้ แต่ว่าสาวนาลาวบ่ได้ไปเก็บใบบักขามอ่อนก็ใส่หน่วยมันเอาพี่น้อง เดี๋ยวสาวนาลาวเติมเกลือลงไป จัดเกลือลงไป บวงหนึ่งรสดี รสดีรสดี อืม จัดรสดีเข้าไปโรยๆอืมผงนัวอืมแกะก่อนซื้อใหม่ใส่ดีสองมื้อสิบบาท <laughs> โอโล <laughs> ทำทรงโลเนาะเอาสาวนาลาวเติมน้ำปลาจักเล็กน้อย ปรุงซ้ำนี่ซะก่อนพี่น้องบ่นัวบ่หยังก็จั่งเพิ่มจั่งเติมเอา เดี๋ยวสิใส่กบของเราลงไป กบสาวนาลาวมีสามตัวหงายปางงางอู้คักคักคักกบก็ได้ กบสามตัวสิกินผู้เดียวเพิ่นคิดว่า เอาแค่นี้เดี๋ยวสิรอให้มันสุกก็ใส่ผักให้กินได้เลยพี่น้อง
สุกแล้วพี่น้องจ๋าสุกแล้วกบของเฮาใส่ต้นหอม ใส่หอมเปรย์เหลือๆในตู้เย็นนี่ล่ะลงไป อืมแซ่บเลิศเลิศรสมื้อนี้กบอยากเฒ่าแน่เฒ่ากะสร้างหัวมันเถอะเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใดได้กินคือเก่าหั่นล่ะว่าแต่มันสุกมันหิว
กินแล้วพี่น้องกินแล้วหิวข้าวคัก หิวข้าวคักพี่น้องจ๋ามาเด้อมาซดนำกัน มาซดมาซดนำกัน ต้มกบแบบบ้านนอก มื้อนี้บ่ได้ใส่ใบบักขามอ่อนดอก ป๊าด แซ่บคัก มามาพี่น้องจ๋า วันนี้คนเดียวก็เฟี้ยวได้ <laughs> อืม น่ะหิวข้าวจนสั่นพี่น้องเอ้ย มันสวยแล้ว อืม มันสวยแล้ว อืม ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเด้อ ผู้บ่กินก็มี อืม สุดยอด สุดยอดพี่น้องจ๋า มาเด้อมากินกับสาวหน้าลาว แซ่บคัก อืม ซดร้อนๆมีแฮงตั่วพี่น้อง อืม มีแฮง แฮงเหล้า เหล้าหลายหลายอยู่หน้าร้านพี่น้องเอ้ย บางคนก็กินแบบลอกหนัง บ่เคยลอกจักเทื่อ กินก็กินใส่นำกันเบิดนี่ล่ะ อืม ต้มสามตัว บ่ได้ต้มหลายพี่น้องจ๋า อืม มื้อใดว่าสิบ่สวยก็สวยคือเก่า อืม เป็น แต่พ่อแต่แม่นี่ปิ้งกบตัวหนึ่งนี่อิ่มเด้พี่น้อง ลูกสามคน ตอนนั้นเรามีพี่น้องสามคนเนาะ เพิ่นสิแบ่งให้ตัวเดียว ตัวเดียวนี่กินสามคนให้อิ่ม หยิกเนื้อมันจั่งซี้ล่ะ หยิกน้อยน้อย ใส่คำข้าว จ้ำน้ำปลามัน <laughs> บ่กล้ากินโพเด้ สิบ่อิ่มกัน อืม ครับ กบอีหลีก็อึดอึดพี่น้อง ปีนี้ได้กินกบอีหลีเทื่อเดียว อืม นอกนั้นก็กบเลี้ยงเบิด หนังมันยำบึดๆแซ่บ หนังกบ แซ่บ มากินนำสาวหน้าลาว กินผู้เดียวคักคักมื้อนี้ อืม อืม
ต้มกบซดน้ำ เอาละเนาะพี่น้องเนาะ เขาน่ะเล่าสิ อืม กินอีกจักสามสี่คำก่อน ก็สิพอดอก แต่ว่าก็คลิปหน้าก็จั่งพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สาวหน้าลาวก็มารายงานตัวแล้วล่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันพี่น้องจ๋า ไปก่อนจ้า